<laughs> บ่ได้สุดนี่
ไผ plan จะแต่งงานปีหน้า เพิ่นก็มาเช่าชุดอยู่นี่แล้วถ่ายรูป Pre-wedding ไปเลย
เอ
ประหยัดงบไปเลย
อ
เห็นหลายๆปีละ เอ๊ะ
โย่พี่น้องสวัสดีพี่น้อง <laughs> สวัสดีคือเก่าคือเดิมพี่น้องเด้อเอ้ยเนาะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เพิ่มเติมเป็นคนรอพี่น้องตัดผมใหม่เนาะรอกว่าเก่าเนาะพี่น้อง
รอก็เก่าพี่น้องป้าโธ่ทรงผม
ว่าไปดีเก่า มื้อนี้เนาะก็สิเขาไปเบิ่งข้างในบุญธาตุหลวงเนาะ
แม่นอะแม่น
ตอนนี้ก็วันที่8แต่ว่าคนนี่หลายแล้วพี่น้อง
เริ่มลายพี่น้อง
แต่ยังบ่ถึงขั้นหลายที่สุดเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็
โอเคพี่น้องปองป้ายเนาะนี่ Welcome to ธาตุหลวงพี่น้อง นี่เออ ปิงโกจัน โย คือปิงโกจัน
ลาผู้สาวคำนางพ่อแต่เลี้ยวเห็นหน้าสาวละมุงยิ้มใส่ยิ้มใส่ยิ้ม
งาน
บาดใดใจปวดเจ้าจ้าสาวน้อยจังแม่นงามท่า
เอาอย่าลืมว่า 2,000 กีบเบียร์ลาว7 ป๋อง 2,000 กีบเป๊ปซี่9 ตุก 2,000กีบ
พี่น้องเนี่ย ลายพี่น้องอ๋อพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง เสียปิงโกนะพี่น้องเด้อ
มี8 ห่อแป๊บ 1 ซอง
อะไรพี่น้องบรรยากาศเข้าไปด้านหน้าเนาะ
2,000 กีบเท่านั้นเนาะ
เอาเข้าไปด้านนี้ก็ต้องว่ามีหยังพี่น้อง
จากแมวเจ้าก็ดีใส่สุดสีเดียวกันนอต่อเดี๋ยวผู้ก่อนเคียงกันใส่ละมาสร้างงามหลายแห่นอมาสร้างงามหลายเด้นอ
โอ้เข้าไปคุณมาเนาะโอ้ยคือสิคักพี่น้องเข้ามาด้านนี้ก่อนแม่น โอ้พี่น้องเข้ามาด้านหน้าก็คนหลายเนาะจานเนาะ คนรู้สึกว่าเริ่มหลายแล้วพี่น้องเด้อเริ่มหลายแล้วที่เป็นเสื้อเป็นผ้าหยังต่างๆเนาะเริ่มหลายแล้วส่วนหลายแม่นขายเครื่องพี่น้องเด้อขายเครื่องส่วนหลายเนาะ อาหารการกินโซนนั้นเด้ออาหารการกินพี่น้องเด้อไปโซนนั้นเนาะตัวนี้แม่น บ่อนขายเครื่องขายของเนาะนั่นนี่เนาะ
ถึกซอก
ซอกวันหนึ่ง
นี่ผู้สาวเนาะผู้สาวผู้บ่าวเขาซื้อเครื่องกันเนาะเฮาก็บ่เว้าหลายเนาะก็ซื้อยกทรงเนาะ
แม่น <laughs> ซื้อหน่อยหนึงเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเข้าไปด้านในรู้สึกว่าสิมืดๆพี่น้องก็เป็นตาย้านแท้เนาะด้านนี้เนาะด้านนี้คือว่าแจ้งพี่น้อง
อันนี้จ้ะ
เออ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  โอ้ๆพี่น้อง
ตอนนี้เฮาก็สิอยู่เขาไปบ้านเฮือนลาวนั่นเองเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังอยู่หน้าเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเป็นทางการเนาะแต่ว่าเพิ่นเปิดวันที่11เนาะพี่น้องตอนนี้เฮาย่างเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องมันคือคืนตัวใดแต่ว่ามาเบิ่งช่วงหนึงหันเพิ่นกำลังจัด เนาะตกแต่งเนาะไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
มื้อนี้น่าจะบ่ได้เก็บปีเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ได้เก็บปีนะพี่น้อง
บ่ได้เก็บปีบ่พี่น้องมื้อนี้นะ <laughs> แต่ว่าอีกวันที่11นี่ห้วยตึงเด้นี่นะที่11นี่ น่าจะปีหนึ่งคนละ10,000พี่น้องป๊อโธ่เบิ่งโซพี่น้องเออเบิ่งแบบธรรมดาธรรมดาบ่ได้แล้วพี่น้อง นี่งามบ่บัดนี้นะธรรมดางามเด้อพี่น้องนี่ บางคนก็หาสู่หาแฟนมาเลาะมาลิ้นพี่น้องเด้อ พู้นงามเนาะ
กัน
ป๊า
เอา
เอาบ่แม่น
บ่แม่นแล้ว
<laughs> เอาบ่แม่น เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่8พี่น้องเด้อวันที่8เดือน11นะโอ้นี่ หาเริ่มพายหูพายห้อยพี่น้องเราก็ใส่สูทขาสั้นเข้ามาแล้วพี่น้องปกติบ่แม่นเนาะ แต่ใส่จังหวะนี้มาเลยเนาะ <chuckles>
เข้ามาเนาะ
เออ ใส่สูทขาสั้นเข้ามาเลยเราเนาะพี่น้องปกติเพิ่นก็บ่ให้ใส่เข้ามาแล้วคันมื้อแห่เนาะ
ต้องมาถามเนาะเราต้องมาถามสุดถึงก่อนเนาะว่าเช่าเท่าใดเนาะเออเขาจะค่อยได้มาเช่าบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ต้อง แม่นต้องได้พา
ในการถ่ายรูปเนาะพาสู่พาแฟนมาจั่งซั้นน่ะเนาะ
ต้องได้พา ต้องได้หาสู่หาแฟนมาเด้พี่น้อง
ต้องมาถามก่อนเนาะเขาไปเบิ่งว่าแบบอันดับแรกเนาะต้องเขาไปเบิ่ง
เขาไปถามเนาะเออ
อ๋อต้อง
โอ้ต้องเข้าไปด้านในพู้นแหล้วพี่น้องไปเช่าชุดเนาะครับมื้อหน้าเราจะมาเช่าชุดพี่น้อง
ว่า อันนี้มันมีเพิ่นให้เช่าอะ เอาชุดเท่าใด ฮะ 150,000เป็นของผู้ชายบ่หรือผู้หญิง ผู้ชายก็150,000ผู้หญิงก็150,000แม่นบ่ บ่ มีแต่ของผู้หญิงแม่นบ่ นี่แหละหาสู่หาแฟนมาเนาะ
นี่ มื้อหน้าเราต้องหาสู่หาแฟนหากิ๊กมาแล้วพี่น้องมาเช่าชุดเนาะมาเช่าชุดถ่ายรูปจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง
อันนี้เป็นของผู้หญิงโดยตรงเนาะของผู้หญิงโดยตรงแต่ว่าแต่งงามๆนี่แบบพุ่นนะ
แม่น
สิเว้าแรง
นี่ แหแต่
เจ้าต้องแต่งงามๆเนาะมักสวยมักงามตรงมันตัวด้านนี้เนาะนี่
แม่น
งามคือคนนั้นเนาะ
แม่นแล้ว
อันนี้สิเป็นโซนของผู้หญิงโดยตรงเนาะ
โซนแบบโซ่พี่น้องโอ้งามพี่น้องเนาะ
แล้วก็ทางนี้คือกันงาม
เอาคือกันเนาะ
นี่
นี่
งามเนาะนี่มาเซาได้พี่น้อง
เช่าชุดก็จะงามแบบนี้กันหาเช่าชุดนะบ่เช่าชุดก็จะประมาณนี้ <chuckles> บ่เช่าชุดนี่ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยว
แม่น
ไปกันต่อพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งไฟแสงสีพี่น้องโอ้หลายพี่น้องโอ้นะพี่น้อง
ภาพ
นี่งามอ้ายงาม beautiful
งาม
นี่พี่น้องนี่
มาคนนี้เนาะ ต้องไปเรื่อยๆนะน้อง
นี่ก็ แม่นตัวนี้ก็เป็นขันโอ้ขนมก็มีเด้อยู่ด้านในเจ้ามีขนมโอ้ขันเนาะมีแต่ขันงามๆเนาะ ขันนี่เพิ่นเอามาโชว์แล้วมาขายพี่น้อง
อันนี้ให้มาเซาบ่ต้องถาม
อ๋อ
อันนี้เอามาโชว์หรือเอามาขาย
มาขายป๊า
ขายพี่น้องโอ้มีแต่อันงามๆเนาะ
มีแต่งามๆ
สนั้นเจ้ามาถึงทางแล้วเนาะ
มารีวิว
ถ่ายคลิปเล่นเนาะ
ไปอันใส่อันนั้น
โอ้งามพี่น้องงามๆๆพี่น้อง
ให้เครดิตหน่อยเด้อ
นี่ให้เครดิตเพิ่นแด่เนาะชื่อหยัง
ให้เครดิตไปเลยเจ้าซื้อหยัง
บ่เพิ่นให้เครดิตเราให้เครดิตอัน
ให้เครดิตเออเราให้อยู่แล้ว
โอ้โดยให้อยู่แล้ว
เพิ่นแม่นอันนี้แม่นอัน นภาเฮือนลาว
แม
ทางกัน่ลาวเนาะพี่น้อง
น
มาเจอคนงามอีกแล้ว
โอ๊ยขอบใจ
<chuckles> อีกแล้ว
อันนี้ ให้ฟรีบ่ <laughs>
บ่ขาย
<chuckles>
ขายเนาะอันละเท่าไหร่เนาะอันสตาร์ทเริ่มต้น
อันนี้เราก็บ่แน่ใจคือกันเราเป็นผู้จัดสรรพื้นที่อยู่นี่
เป็นเจ้าเป็น ผู้ดูแลพื้นที่
แม่น
โดยรวมแต่ว่าแต่ละร้านเพิ่นก็มีราคาของเพิ่นเพิ่นก็มาจับจอง
ตรงนี้ภายใน
แม่นพี่น้องเอ้ยแม่นแม่นเนาะ
เอามาซื้อได้เนาะตอนนี้เนาะ
แม่น
อันงาม
วันที่ 10
เชิญคนมาเที่ยวนภาเฮือนลาวหลายๆ
ๆราคาเงินลาวเด้อพี่น้องเนาะ
แม่นนี่ วันที่11จัดหนักจัดเต็มวันที่11เนาะเราก็สิใส่ชุดเนาะ
แม่นงามกว่านี้ 11
ตัวนี้เป็นผู้ ดูแลภายในเนาะ นี่เนาะ
แม่น
เข้าไปก่อนเด้อ
แล้วอันขออนุญาตหน่อยหนึ่งอันชุดผู้ชายนี่ต้องอยู่ใส่แบบเซานุ่งแบบนี้
เข้าใจ
อู้แต่ละหลังของพวกเราบ่มีผู้ชายนำ
มีแต่ของผู้สาว มีผู้ชายนำเนาะ
แต่ละชนเผ่าก็มีแต่ว่ามาเลือกแต่ละหลังนี้มีบ่อนเปลี่ยนชุดหมดเลยโดย
อืม
แล้วอันที่อยากอันชุดผู้ชายนี่แบบใส่แบบบ่เห็นเห็นแต่ชุดผู้หญิงประมาณนี้
แม่นเพิ่นจะโชว์แต่ชุดผู้หญิงแต่ว่าแอบกระซิบว่ามีแบบ ไผ plan จะแต่งงานปีหน้าเพิ่นก็มาเช่าชุดอยู่นี่แล้วถ่ายรูป Pre-wedding ไปเลย
ป๊าด
ประหยัดงบไปเลยเห็นหลายๆปีละเอ๊ะอันพวกเพิ่นถามว่าพวกเพิ่นตั้งมาใส่วะมาถ่าย Pre-wedding เอื้อย
อื
โอกาสดีของเพิ่นเลยโดย
ม เราก็ได้ใส่สูทคือกันเด้เราก็เนี่ย
เปิดงานนี่ก็เป็นวันที่11ถือว่าเปิดจริงเนาะเปิดแล้วแต่ว่าตอนนี้คนก็เริ่มหลาย
แม่นล่ะ เริ่มหลายแล้วเราก็ปล่อยให้เข้าฟรีแต่ว่าเมื่อวันที่11แท้ๆแล้วแม่นอัน จะได้มีการเก็บฟรี10,000กีบเข้าแต่ว่าเราสิมีอัน
อืม
ยกเว้นเด็กน้อยผู้เฒ่า แล้วก็ภาคส่วนองค์การรัฐที่ว่าเฮ็ดเวียกนำประเทศช่วยเหลืองานบุญนี้เนาะแล้วก็
อืม อืม
ครูบาคนพิการทั้งเบิดแม่นเรายกเว้นฟรีหมด
เขาฟรี
ยกเว้นเข้าฟรีเนาะเป็นครูบาเนาะหรือว่าคนเฮ็ดงานของรัฐเนาะ
เขาฟรี เราเด้ เราเด้
เอานี่
โดยคนพิการอิหยังเราก็ฟรีหมดเลยเจ้า
<laughs>
โดย
โดย
โดยเข้าใจ
ยกเว้นแต่ ชาวหนุ่มเรานี่แหละ
อืม <chuckles> ขอบใจเด้อ
เจ้า
โดยขอบใจ
ไปกันต่อเนาะเลาะเบิ่ง
ไป น้อยน้องแถวนี้พี่น้อง
หลายๆด้านเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น เบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้นี่เพิ่นยังบ่ทันไต่ไฟพี่น้องคันไต่ไฟนี่ป๊า
ตัวนี้ก็สิมี
ดโคตรตึงคันไต่ไฟนี่
ไฟข้างในเนาะแต่ว่าบ่ทันได้เปิดเนาะบ่ได้เปิดเป็นอลังการเนาะเพราะว่าเปิดวันที่ต่อวันที่ 11เนาะ
แม่น เปิดไฟนี่ป๊าดโธ่คัน เปิดไฟนี่จิ๋วเลยนี่เปิดไฟนี่ นี่นี่พี่น้อง ขี่แล้วจารย์
นี่เนาะมีความสามารถเนาะไป
<chuckles>
พร้อมแล้วบ่
<chuckles>
ไป เก็บเกิบปึ๊บแล้วได้
<chuckles> ไปแล้วบ่ไป
ไป เอาขึ้นนะแม่ ขึ้น อันนี้เนาะอันนี้ก็สมัยนักรบที่บอก
สมัยฝรั่งเนาะ จะบ่ฮู้ฝรั่ง
เว้าแล้วก็ไปพี่น้องไปขับจังไดล่ะบัดนี้
เนาะ
ปึ๊บไปขับจังไดโอ้นั่งทางนี้อันนี้คนซ้อน
<chuckles> นี่
สิเจ้าจะไปอย่างซี่บ่ได้เลยเจ้าต้องไปนั่งทางนู้นเลย เว้าแล้วก็ลงก่อนคือสิไหลเนี่ย
<chuckles>
เนาะ
เออ
ลงก่อนเนาะ
จะได้หนึ่งพี่น้อง
โอ้มันไหล
นี่คือการพี่น้องเนาะโอ้เราก็จะไปขี่นิดนึงก่อนอาจารย์จับอาจารย์ เออ คนขี่แล้วเขาก็สิไหลอาจารย์ไหลไปแล้วแม่โอ้อาจารย์ ไปแท้แล้วพี่น้อง ถึงว่าจะได้ขี่รถอีห่าง แต่เขาก็อยากดังเด้
แต่ใจข่อยบ่ได้ห่างเด้อพี่น้อง
บ่รอแต่เต็มทางพี่น้องสิฮักค่อยบ่นี่ รถนี่ตั้งแต่บ่ฮู้สมัยใดพี่น้องเนาะบ่ฮู้แต่สมัยใดเราบ่ฮู้คือกันเนาะแต่อ๋อเนาะ3-40 ปีหลังพี่น้องเพิ่นแบบขับหั้นน่ะเออขับผู้ขับอยู่นี่แล้วผู้สอนอยู่นี่สองคนเนาะ
แม่น
ปั่นได้เลยน่ะเออปั่นเนาะ
อันนี้ก็สิเป็น
เออต้องใส่แบบนี้คือเราหั้นต้องใส่
อันนี้เบรกไร้สายเนาะ
เบรกแม่น
นี่ไร้สายเนาะพี่น้องเบรกเพิ่มมันอยู่ปั๊บเนาะพี่น้อง
ถึงว่ารถสิบ่มีเหล็ก
ต้องไร้สายเนาะ
แต่ก็เอาตีนอยู่เอาพี่น้อง <chuckles> ดูเนาะ
เว้าแล้วก็ไปต่อเนาะพี่น้อง
ไปแล้วนี่ ขึ้นมาเป็นคู่แล้วพี่น้องแพ็คคู่ได้เนี่ย
นี่
พอแล้ว <laughs> นี่มาแบบแพ็คคู่นิดนึง มาพี่น้องนี่ โอ้อันนี้บ่แม่นเกาะคนละอันติบ่แม่น เตาบองเตาเบกพี่น้องมื้อนี้คนบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อวันที่11พี่น้องวันที่11นี่อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องเข้ามาพี่น้องนี่ เฮือนลาวพี่น้องเออเฮือนลาวพี่น้องเด้อเชิญพี่น้องเชิญเชิญเชิญขอนำแม่นบให้พี่น้องเชิญเนาะเอาไปทางนี้พี่น้องนี่ทางนี้
อยากสิเออ
คักพี่น้องแม่น ไฟนี่เขายังบ่จัดหนักจัดเต็มปานใดพี่น้องฮอดมื้อเพิ่นจะจัดหนักจัดเต็มหลายกว่านี้เนาะหลายพี่น้อง มื้อนี้มื้อวันที่8พี่น้องถ่ายมื้อนี้เอาลงมื้อนี้เลยนะถ่ายมื้อนี้แม่นถึงสิดึกสิดื่นก็ฮักคือเก่าเนาะ <laughs> แม่น ก็สุดทางลาวแล้วพี่น้อง นี่เบิ่ง
นี่งามงามเนาะ
ใส่ชุดเนาะงามพี่น้องใส่ชุดแบบนี้
งาม
งามเนาะมีแต่เฮานี่ขี้ลายกว่าหมู่อยู่ในวงเลยนะ <laughs> เบิ่งนี่ใส่ชุดก็มีนะพี่น้องมานี่ พี่น้องเป็นวงแล้วนี่ ไปโซนด้านหน้าพี่น้องเข้าไปด้านหน้ามันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง
เข้าไปกัน
ไป
ไปไหม
ไป <laughs> เข้าไปด้านหน้าหน่อยหนึ่งเนาะ ขอเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวหลายๆพี่น้องเด้อวันที่11พี่น้องป๊าดโถมาถ่ายรูปถ่ายรอยพี่น้อง
11 เนาะเปิดเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะเข้ามากันหลายๆเนาะ
แม่น สิเปิดเป็นทางการพี่น้อง
เข้ามาลิ้นมาเที่ยวมารับชมกันหลายๆเด้อ
แม่นแล้ว นี่ นี่เพิ่นมาเพิ่นก็มาเจอเราตลอด
เจอกันกับ
มาก็มาเจอตลอดพี่น้อง
เนาะ
ชุดนี้ชุดละ 150,000เนาะ
บ่ได้ถามชื่อของเพิ่นเนาะ
จั่งซี้ก็ได้พี่น้อง
เดี๋ยวเนาะบ่ได้เอาอันนั้นไว้เนาะ
เมื่อกี้นี้ได้สัมภาษณ์ให้หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องแม่น
แต่ว่าเพิ่นเป็นคนที่ดูแลอยู่
แม่น <laughs> ดูแลเรือนน่ะพี่น้อง
เนาะ ไป
นภาเรือนลาวพี่น้องเด้อ
ลาว
ช่วงนี้ได้อีหลีพี่น้องดอกจำปาเนาะ โอ้ปีนี้แม่น
ยินดีต้อนรับสู่นภาเหือนลาวเนาะตอนนี้เนาะ
แม่นแล้ว เที่ยว มาให้เนาะอาจารย์เนาะมาหาสร้างคือเก่าเนาะเราเนาะ ป๊าด
ตอนนี้มามือแรกเนาะเฮาว่าเป็นม้าเนาะมาเบิ่งตัวจริงเนาะมื้อนี้เพิ่นออกแล้วเนาะเป็นช้างพี่น้อง
<laughs>
อย่ามโนไปเองเด้อพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ บ่ต้องมโนไปเองเนาะต้องมาเบิ่งด้วยตาตัวเองเนาะ
แม่น
ตาเจ้าของเนาะตอนนี้ยังบ่ได้เปิดไฟอยู่เนาะพี่น้อง
แม่น
แม่นนี่ ตัวนี้ก็ตัวนี้เป่าบ่ดังตัวนั้นเป่าดังเด้อพี่น้อง
เปิดไฟนี่ <laughs> ตัวนี้ว่าตัวนี้เป็นจั่งใด
ตัวนั้นเป่าดังตัวนี้เป่าบ่ดัง
เออไฟบ่ดังเออ
เป่าแล้วก็ไปต่อพี่น้อง
แม่น
ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็สิลาความรวมแล้วเนาะเพราะว่าสิได้ไปเลาะ
มีหยังล่ะ เข้าไปอีกโซนหนึ่งอีกเนาะ
อีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะของมื้อนี้เนาะพี่น้อง
แม่น
ไปหลายๆบ่อนเนาะพี่น้องเด้อ ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องไปเบิ่ง
บ่เล็กๆน้อยๆพี่น้องเต็มพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง สองฟากทางพี่น้อง ເຮົາຈະນະໄປເສຍປິງໂກເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍເນາະ ແມ່ນ
ເວົ້າແລ້ວກໍໄປ
ວ່າແລ້ວກໍມາພີ່ນ້ອງ ມາ ໂອ້
ເອົາລູກເອົາຫຼານມາຂີ່
ແມ່ນ ເອົາລູກເອົາຫຼານເສື້ອກັບເຮົາເດ້ ບໍ່ມີລູກມີຫຼານ ໂອເຄເນາະ ເອີ
ຍິ້ມ นะฮักขนาดเลย
ໄປ ເອົາໄປນ້ອງ ໄປພຸ້ນໄປນ້ອງ ໄ
ไปกันต่อเนาะ
ປຫາເສຍປິງໂກບໍ່ ເບິ່ງບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ
งาม แตะมือค่อยอยากจับมือค่อยว่าเจ้าเลย
ເອີ <laughs> ໄປ
จับมือค่อยเมื่อกี้เนี่ย
ບໍ່ເສຍປິງໂກອາຈານ ຫາ
อันนี้ว่ะ
ພຸ້ນມາເນາະ
ได้อย่างพูดอ่ะ
ໂອ້ຍ ຢູ່ເທິງພຸ້ນເນາະ ເຕັມເນາະ ເບິ່ງເສຍປິງໂກພີ່ນ້ອງ ກັນນະກໍເຕັມເລີຍເນາະແມ່ເນາະ ໄປ
ไปกันต่อพี่น้อง
ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເຕັມພີ່ນ້ອງ ມາພີ່ນ້ອງ ເອີ ເອົາແລ້ວອັນວ່າສາມາດຊັບໄດ້ເນາະ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ປິງໂກ ພີ່ນ້ອງ
สายด่วนเนาะพัสดุใหม่ขอเชิญมาซ่อมบนันตอนนี้ใบละ2,000 กีบอย่าลืมว่าท่านไหนอยากได้เบียร์เจ๊กปองเนอร์
นี่ ป๊อปคอร์นพี่น้อง ตอนนี้สามารถแบบเข้ามาแล้วก็ซื้อป๊อปคอร์นนะพี่น้องป๊อปคอร์นไปกินเนาะก็ซื้อปิงโกเนาะ
หรือว่าแป๊บซี่ลูกแก้วคุ้ม 2,000 กีบ หรือว่าจะเอามีซาวฮอเนาะตอนนี้
เสียไปปิงโกไปนั่นแล้วก็ที่เป็นน้ำ
เอออยากเห็นอยากไปปิ้น
เฮ้ย
ปิ้นบ่
บ่เอาเพียงกันไดมื้อหน้ากัน
ไปมื้อหน้าเนาะ
หาเบิ่งกันเนาะบุญ
ครับ
มาแล้วมาแล้วท่าน
แต่ผมมีหยังหลายเนาะมื้อนี้เนาะก็สิมีมื้อนี้เนาะอยู่ข้างในเนาะยังบ่คึกคืนปานใดเนาะ
หาแล้วนี่
เนาะ
แม่น
ก็คึกคืนตอนนี้แหละ เอายิ้ม
<laughs>
บอกแล้วก็ไปเนาะ
เออ
ผู้สาวอย่างเฮีย
ยังเฮียเอ้า
เอ้า บ่เอาอ่ะ
เอายังเฮีย
อย่างเฮียนี่ รอยยิ้มกับรอยเกือบ
<laughs>
อย่างก่อน รอยเท้า ไปถีบ ไปถีบรอยเท้าแล้วว่ะ
เดี๋ยวไปพี่น้องไปพี่น้อง
แล้วก็ไปกันตัวเนาะพี่น้อง
ไปแถวนี้พี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศค่ำๆมืดๆเนาะเขาลามปิ้งไก่พี่น้องแซ่บๆกันเนาะเริ่มห้องๆวาบๆแล้วแม่เนาะ
บ่มีหยังกินก่อน
เออ
บ่มีหยังกินแน่เนาะแม่นบ่
เออ
ไปซื้อแนวกินเนาะ
เบิ่งกันเบิ่งกันนะ
ปิ้งไก่นะปง ปิ้งไก่ใส่ก่อน ปิ้งไก่นี่ปิ้งใส่ มาแต่นาปงหวาหรือมาปิ้งเอง มาแต่ดงปลาแหลบปิ้งไก่ดงปลาแหลบ
ดงปลาแลบ คือไก่ดงปลาแลบจันทบุรีนั่นเองเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็ไก่แม่นบ่เนี่ย
ไก่
โอ้โครงละเท่าไหร่เนี่ย
จับสลากมาก่อนเนาะมาเบิ่งว่าท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีน้ำเป๊ปซี่
อันนี้ก็ 50
ที่มีก่อน1.1ขวด
ไม้ละ50นะฮะ
แทน
ไม้ละ50,000
ผู้ใดซื้อบีอ้าว
นี่เนาะพี่น้องมื้อหน้าเขาจะมาซื้อเนาะ
ไปเบิ่งข้างหน้าก่อนถามก่อนเนาะ
มือเปิดแห่เขาจะมาซื้อพี่น้องไปเบิ่งด้านหน้าก็ได้ไปพุ่น
ไปเบิ่งข้างหน้ากันเนาะ
ด้านหน้าก็มีพี่น้องนะขอฝากรถฝากลาพี่น้อง
ประจำขาประจำ
เต็ม โย่พี่น้องข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้องเด้อบ่ลืมบ่พาข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้องบุญทานหลวงพี่น้องเด้อ อ๋อเด้อ เป็นตาแซ่บพี่เอ้ย ปิ้งนำเขาได้เอ้ยนี่น่ะ
60,000
60,000พี่น้อง60,000เอาห้ามขนาดมีแต่10,000 บ่แม่น
ไปกันต่อพี่น้อง
บ่ยอกล่ะ พี่น้องเอ้ย กลับมาหานี่ติ กลับมาคือเก่า เออ
กลับมาคือเก่าครับ
กลับมาคือเก่า
ไป
ไป พร้อมแล้วพร้อมที่จะแล่น
คอนละเอาเป็นคอนเนาะแต่ว่าต้อง
แม่น
ได้กิน
มาหาเบิ่งข้าวหลามพี่น้องนะมาหาเบิ่งตัวนี้พี่น้องข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้องพอได้พี่น้อง แล้วปิ้งไก่เขาได้ไหน60,000ไก่60,000พี่น้องได้ไข่เขาได้กันเนี่ย ไข่20,000 4 5 20 20,000พี่น้อง ได้ ได้พี่น้องเบิ่งข้าวหลาม เบิ่งข้าวหลามพี่น้องเนี่ยข้าวหลามเนี่ย โอ้ยน้องเลย 25,000 25,000แต่ว่าแฮปนี่มาตัวหนึงก็พอแล้วเนาะ เรา25,000เก็บพี่น้องป้องป้ายเนาะ อะไรพี่น้องอย่าลืมจะพาพี่น้องมาเลาะมาลิ้นพี่น้องมาซื้อน้ำกันพี่น้อง
นี่เนาะหากันมาเลาะมาเล่นนะเออหวานๆนะ
แม่น ข้าวจี้ก็มีพี่น้องมีแต่ข้าวหลามข้าวจี้ก็มีเด้อ พี่น้อง เอ้พี่น้อง เต็มพี่น้องเต็ม เบิ่งมึง น้าไม่ขายิ้มละไอ้สิแล่นให้บ่ไม่ขาว่า แล่นแทนนะ
ไปกันต่อเนาะ
เอาอีซื้อยังกินพี่น้องปองไป อีซื้อยังกินเนาะ อีซื้อยังกินพี่น้องเอ้ย คอนกรุ๊ปให้พี่น้องอันนี้ป้อเถอะว่าคอนคักพี่น้องนี่ อันนี้สิคักพี่น้องคอนแถวคอนว่าเนาะ อ๋อ
ปวด มาเจอไอ้รอเนาะปิ้งไก่เนาะ
โอ้ ปิ้งไก่เนาะพี่น้อง
ไอ้ปิ้งเราอะไรไอ้ เอาขายเป็นพวงได้บ่เนี่ย ขายเป็นพวงได้บ่เนี่ย
แม่น
เครื่องตัว
ปิ้งไก่ยัง
เครื่องหนึง 80จักไปเนาะเอาเครื่องนึงเนาะเครื่องตัว
ปิ้งไก่แซ่บๆเนาะอันนี้ ปิ้งประมาณจักนาทีอ้าย
โดนมันกินกับไฟ เดี๋ยวใส่ไฟแห้ง
ใส่ไฟแห้งเนาะอ๋อเถอะเนาะ ใช้เวลานึงเนาะ อ๋อ
นี่ตัวปิ้งเนาะอ้าว
หาปิ้งไก่พี่น้องปิ้งไก่อ๋อเสื้อที่สุกพี่น้องใช้เวลาเนาะ ใช้เวลาพี่น้องแม่น ต้องใช้เวลาอยู่หลายเติบพี่น้อง เออเอาพี่น้อง